Hola Universo, hola El Salvador, soy Antonia Posil, con un orgullo represento Tailandia. หุ้ยได้มาก
อยากจะแปลแทนคุณผู้ชมแต่บอกเลยว่า
อยากกลับไปประกวดอีกรอบนึงเลยขอประเทศละตินได้ไหมคะ
ไหวไหม
ขออภัยครับแปลไม่ไหวจริงๆ แต่นี่บอกเลยไม่ตกเทรนนะฮะ เพราะขอแนะนำตัวแบบแอนโทเนียโพซิลเป็นภาษาสเปนด้วยเลยสำหรับแอนนาเสืองามเอี่ยม Miss Universe Thailand 2022 นะครับ เพราะตอนนี้ใครๆก็บอกเลยว่าแม่นั่งไม่ติดเหมือนที่คุณอภิยาบอกลุ้นมง 3 ในการประกวด Miss Universe 2023 ที่แอนโทเนียกำลังเก็บตัวอยู่ที่ประเทศเอลซัลวาดอร์นะครับและคนที่ตื่นเต้นไม่แพ้ใครก็คือแอนนาเสือนี่แหละตัวแทนสาวไทยเมื่อปีก่อนคุณผู้ชมฮะ เจ้าตัวบอกว่าดีใจกับกระแสปีนี้มากๆเลยนะครับที่แฟนนางงามไทยให้กำลังใจสายสะพายใต้แลนด์กันคึกคักด้วยเธอเข้าใจความรู้สึกของแอนโทเนียเลยว่าแรง support สำคัญขนาดไหนยิ่งกับโค้งสุดท้ายใกล้ final สัปดาห์นี้แบบนี้นะฮะเรื่องกำลังใจก็เลยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเลยครับ
สำหรับแอนนาและการเอาความรู้สึกตัวเองนะคะ ยิ่งตอนที่แอนนาได้ไปประกวด Miss Universe และการยิ่งใกล้วัน final เรายิ่งแบบอยากได้กำลังใจจากคนไทย อยากได้พลังบวก อยากได้คำพูดดีๆ ที่จะทำให้เราแบบฮึดสู้มากขึ้นก็อยากฝากทุกคนนะคะ ว่าใกล้โค้งสุดท้ายแล้ว มาฝากเอากำลังใจเอาพลังบวกดีๆให้กับแอนโทเนียเยอะๆเลยนะคะ การบริจาคหรือว่าทุกโครงการที่เรา
สำหรับแอนนาเสือแล้วครับเรื่องที่ทำให้เธอท้อในช่วงเก็บตัวในการประกวดเมื่อปีก่อนก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของการพูดภาษาอังกฤษไม่ชัดนี่แหละฮะเธอเล่าว่าก่อนเดินทางไปประกวดได้ฝึกภาษาอย่างเต็มที่แล้วนะครับสิ่งที่เธออยากให้ทุกคนโฟกัสก็คือเนื้อหาที่เธอพูดมากกว่าแต่สุดท้ายคุณผู้ชมฮะทุกคนไปมองท่าทางการพูดไปจนถึงเรื่องของรูปปากคอมเมนต์แรงนะครับว่ารูปปากไม่ปกติซึ่งเป็นสิ่งที่เธอจำได้ดีเลยแต่ก็ไม่ได้นำมาใส่ใจแล้วก็ลดคุณค่าในตัวเองนะครับ ทุกวันนี้แอนนาเสือบอกว่าพยายามพัฒนาเรื่องของการออกเสียงให้ชัดไม่ใช่เพื่อให้ถูกใจใครฮะแต่อยากเพิ่มศักยภาพตัวเองนี่แหละแล้วก็อยากจะแชร์วิธีการก้าวผ่านพลังงานลบแบบนี้ให้กับแอนโทเนียด้วยครับ
ลูกปากแต่ละคนมันเกิดไม่เหมือนกันเนอะมันก็บางครั้งแบบบางครั้งลิ้นแอนนาอาจจะใหญ่เกินไปก็ได้ให้แอนนาตัดลิ้นก็ไม่ได้ใช่ไหมคะทุกคนแล้วก็เรียนรู้ที่จะพูดให้มันดีขึ้นต่อไปค่ะ
นอยแต่ผ่านก้าวผ่านยังไง
ใช่ เราอย่างที่บอกอยากให้ทุกคนโฟกัสแค่เนื้อหามากกว่าแอนนาก็เลยไม่ได้สนใจมากขนาดนั้นค่ะอยากที่จะสื่อสารออกมาด้วยคอนเทนต์ที่มันคุณภาพมากกว่าแอนนาว่าถ้าคนที่เข้าใจแอนนาจริงๆได้รู้จักตัวตนแอนนาจริงๆเขาจะมองภาพมองก้าวข้ามแล้วกันก้าวข้ามขอโทษค่ะก้าวข้ามเรื่องเหล่านั้นไปค่ะแล้วก็จะโฟกัสที่คอนเทนต์มากกว่าค่ะ
ทุกคำพูดด้านลบแอนนาเสือยังนำมาเป็นแรงผลักดันด้วยอย่างที่เธอบอกเลยนะฮะนี่คือประสบการณ์ที่เธออยากส่งต่อให้กับแอนโทเนียว่าอย่ามองคอมเมนต์ไม่ดีเป็นพลังงานลบอย่างเดียวเพราะบางครั้งเนี่ยสามารถเป็นแรงขับเคลื่อนได้ดีเช่นเดียวกันด้วย โดยคุณผู้ชมสามารถร่วมส่งกำลังใจให้ตัวแทนสาวไทยครับแอนโทเนียในการคว้ามง 3 ในการประกวด Miss Universe 2023 รอบ final ในวันที่ 19 พฤศจิกายนนี้ เวลา 7 โมงเช้าตามเวลาในบ้านเรานะครับ สามารถติดตามอัปเดตความเคลื่อนไหวได้เลยทางเพจ Facebook ของ Thaibunterng ThaiPBS ครับ